เราไม่รู้สิ่งที่เราจะทำมันจะไปรอดไหม ทำให้กังวลนะคะ ไม่ต้องกังวล ไม่มีคำว่ารอดไหม มีอย่างเดียวว่าสำเร็จอย่างเดียวค่ะ ใครที่ทำธุรกิจ ใครที่ทำอะไรอยู่ก็แล้วแต่ โฟกัสอย่างเดียว สำเร็จ ถ้าไม่สำเร็จเราไม่ทำสิ แล้วอยากจะบอกเลยนะว่าคนที่เขา success สำเร็จอะยังไงเขาก็ไม่ต้องกลัวการล้มนะทุกคน คนที่ล้มคือคนที่ลงมือทำ คนที่ไม่เคยล้ม นั่นหมายความว่าไม่เคยทำอะไรเลย เพราะกลัว ฉะนั้นหน้าที่ของเราคือลงมือทำ รอดไม่รอด อยู่ที่ตัวเรา เราต้องเชื่ออย่างเดียวเลยค่ะว่าเราทำมันดีที่สุดเท่าที่เรามีความรู้มีความสามารถแล้วเราทำได้ที่สุด ขอให้ทำดีที่สุด ให้มันดีที่สุดสำหรับตัวเราอะทำให้เหมือนว่างานชิ้นเนี้ย สิ่งเนี้ยทำทุกอย่างเสมือนเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตที่เราจะได้ทำ แล้วมันจะไปของมันได้ค่ะ ต่อให้มันจะเกิดปัญหาอะไร กลับมาแก้ปัญหา เสียใจได้ ลุกขึ้นมาใหม่ เสียใจได้ ลุกขึ้นมาใหม่ ขอให้โฟกัสอย่างเดียว สำเร็จ และรวยได้ค่ะ ใจได้ทุกอย่างเกิดขึ้นได้หมด ฉะนั้นในทุกๆคนเราต้องฝึกและฝืนนะ ต่อให้ในระหว่างทางมันจะเจอเรื่องที่มันเข้ามา เขาเข้ามาถามเราว่าเอาแน่เหรอ อยากได้จริงๆเหรอ ถ้าเจอบททดสอบหนักขนาดนี้ยังอยากไปอยู่ไหม เขาจะถามเราอย่างนั้นค่ะ ฉะนั้นไม่ต้องไปกลัวกับปัญหา ปัญหายิ่งเฉพาะคนทำธุรกิจ คนทำงานนะ ปัญหาน่ะมันคือระบบ ไม่ต้องกลัวปัญหา เพราะทำอะไรก็แล้วแต่มันมีปัญหาหมดแหละ แต่ปัญหาที่มันเข้ามาเราแค่แก้ปัญหา แล้วเซตให้มันเป็นระบบ หลังจากนั้นปัญหานี้ถ้ามันเกิดขึ้นเราจะแก้อย่างไร ทำให้มันเป็นระบบค่ะ โอเคไหม ทุกคนสำเร็จได้นะคะ และอยากจะบอกกับทุกคน กำลังใจดีทุกอย่างดีหมด ที่นี่จะมีกำลังใจและจะมี mindset ดีๆนะ ให้กับทุกๆคนนะคะ ติดตามเอาไว้ ถ้าใครชอบติดตามหน้าโปรไฟล์เอาไว้ กดกระดิ่งแจ้งเตือน หรือไปที่ณัฏฐ์หมอใจ ไปที่ณัฏฐ์หมอใจนะคะ ได้ทุกช่องทาง ใครอยากจะดูดวงนะคะ ก็ไปที่หน้าโปรไฟล์ก็ได้ค่ะ ไปที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะ ของณัฏฐ์เนี่ยจะมีบริการในเรื่องของการดูดวง แล้วก็มีในเรื่องของคอร์สออนไลน์ แล้วก็ consult ในคอร์สออนไลน์ของณัฏฐ์จะมีเรื่องของค้นหาตัวตนสู่การสร้างเงินล้านจากดวงของเราแล้วก็การแก้หนี้สู่การสร้างเงินล้านจากดวงของคุณ คือทุกคอร์สที่ณัฏฐ์สอนน่ะณัฏฐ์จะมีเรื่องของดวงเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย แต่ไม่ได้สอนดูดวงนะ แต่ณัฏฐ์จะมีเรื่องของการ consult โดยใช้ดวงเข้าไปแต่ละคน ฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการหาเงิน ในเรื่องของการทำอาชีพ ก็จะเป็นคอร์สสร้างเงินล้านจากดวงของเรานะ ก็จะสอนในเรื่องของ how to การสร้างเงินล้าน ในการทำออนไลน์ ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่นะ แล้วก็ในเรื่องของการเงิน คนมีหนี้ mindset เรื่องการเงิน อันนี้นะบอกเลยนะว่า mindset เรื่องการเงินเนี่ยมันต้องเรียนอย่างเจอเขาเรียกว่าอะไร มีปฏิสัมพันธ์กันเจอกัน แล้วก็เป็นกลุ่มที่ไม่เยอะ อันนี้ก็จะเป็นแก้หนี้สู่การสร้างเงินล้านจากดวงของคุณ แล้วก็จะ consult ในเรื่องของ จะมีแบบ consult พิเศษในเรื่องของดูดวงในเรื่องของการเงินโดยเฉพาะว่าทำไมการเงินเราถึงเป็นแบบนี้ แล้วเราจะปรับยังไง จะแก้ยังไงในดวง จะทำบุญเสริมดวงยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็จะมี แล้วก็ คอร์สในเรื่องของ mindset อันเนี้ยนัทอยากทำมาก แต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลานิดนึง จะเป็นคอร์สใหม่ในเร็วๆนี้ จะเป็นในเรื่องของการพัฒนาตัวเอง เป็นเรื่องของการเปลี่ยนชีวิต แต่น่าจะใช้ดวงเหมือนเดิม แล้วก็บวกเข้าไปกับ mindset อันนี้เป็นคอร์สที่ อันนี้ต้องบอกก่อนนะว่ามีราคา เพราะว่ามันเป็นคอร์สที่ค่อนข้างหนักมากๆ หมายถึงว่าการสอนมันหนัก แล้วก็เรื่องของการดูดวงแล้วเปลี่ยนชีวิตเนี่ย